สวัสดีค่ะหนูใบตองเองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะหนูใบตองก็จะมาทำเมนู พิซซ่ามาม่านั่นเอง เย้ ส่วนประกอบมีแค่สี่อย่างเองนะคะ อันแรกเลยก็คือมาม่านั่นเองสองนะคะก็คือปูอัดเนาะแล้วก็สามไส้กรอกสี่ไข่นั่นเองค่ะ มีแค่สี่อย่างเองนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราก็ต้มมาม่าไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้เราก็อันนี้ก็คือมาม่าที่เราเอาไปต้มสุกแล้วนะคะ อันนี้ใส่มาม่าสองสองห่อนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันมาม่าเพิ่มความ
เพิ่มความหอมใช่ไหมคะ
หอมใช่
อ่า น้องใบตองโรยไปเลยค่ะ
โรยเลยนะโรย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 
โรยเลยแล้วก็ใช้ช้อนส้อมคลุกเคล้านะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
สมุนเขา
อ่า
ชึบ
โอเค วางเลยค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ
ปรุงรสเนาะนี่นะคะ
อ่าเทไปเลยค่ะ โรยไปให้ทั่วเลยค่ะ
อืมโรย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 
แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะน้องใบตอง คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงรสกับน้ำมันนะคะ
อืม
เข้าไปในเส้นให้มีรสชาตินะคะ
ค่ะ ไม่มีรสชาติแบบอร่อยอร่อยนะคะ
อ่า ตอนนี้คือความร้อนจากเส้นก็ขึ้นมานะคะทุกคน
ขึ้นมา
อ่าตอนนี้ให้น้องใบตองคลุกเคล้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่รสจะไปตั้งน้ำมันนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะตอกไข่ใส่ลงไปในมาม่านะคะ ที่เราทำไว้นั่นเอง
อ่า เมื่อกี้น้องใบตองแม่รสแอบเห็นน้องใบตองแอบกินมาม่าของแม่หรือเปล่าคะ
ตอก อืมไม่ใช่อ่ะ
<laughs> ก็ตอนนี้ก็เอาไข่ใส่ไปนะคะ สองฟองค่ะ ตอนนี้ใบตองตอกใบแรก
ว้า
ว้าว
สวยงาม
สวยงามค่ะ อีกหนึ่งฟองค่ะ
ไม่รู้ฟองนี้จะเละหรือเปล่า
อ่า
อือ
อ่า
เละเหมือนเดิม
ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่น่าพูดเลย
โอเค แล้วก็คนเลยค่ะ คนไข่ให้กับเส้นให้คลุกเคล้าผสมด้วยกันนะคะ
อืม
ตอนนี้แม่รสจะมาบอกนะคะ ก็จะมีของตกแต่งนะคะ ก็จะมีไส้กรอกกับปูอัดนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ แล้วก็พริกป่นนะคะ เราก็จะมาใส่เส้นมาม่าเลยค่ะ
นี่ ค่ะ เราก็จะใส่
น้องต้องเอาออกก่อนค่ะ
นี่นะคะ นี่ นี่นะ
เราจะเกลี่ยให้มันเป็นแพรๆนะคะทุกคน
ให้มันเป็นแผลๆเนาะ ให้เหมือนพิซซ่าสมจริงนะคะ เราก็จะเขียนให้มันเป็นกลมๆกลมๆเนาะ เพราะพิซซ่ามันจะเป็นวงกลมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เออ แต่มามี่จะกลับด้านแล้วนะคะทุกคน โอ้ กลับด้านแล้ว โอ้ ทำเหมือนมาม่าเป็นไข่เจียวเลย
ใช่ ใช้ไข่เจียวเลย
นี่นะ
ก็ทำให้มันสุกก่อนนะ คือตอนนี้ทำมาม่าสุกแล้วนะคะ แต่เราทำให้ไข่สุกเฉยๆ เส้นมาม่าเราลวกไปแล้วก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า ค่ะ
ทำให้ไข่สุกนะ
อ่า ทำให้ไข่สุก
สุกไป
อ่า นี่นะคะ
ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ซอสนะคะ
ค่ะ
นี่
แล้ว และตอนนี้เรามาทำอยู่ข้างนอกนะคะ เราก็ต้องมีความระวังตัวนิดนึงเนาะ เพราะว่าโควิด สิบเก้า กำลังระบาดเนาะ เราก็ใส่แมสอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
สองแม่ลูก
อือฮึ
เราใส่แมส
จริงๆหน้าบ้านเรานี่เองแหละ แต่เราก็ระวังตัวนะคะ
ระวังตัวเผื่อแบบ มีคนเป็นโควิดแล้วมาเดินผ่านหน้าร้านเรา
อือฮึ
แล้วก็เสี่ยงติดได้
ใช่ อือฮึ
เพราะฉะนั้นระวังตัวดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
ระวังตัวดีที่สุด
อือฮึ ต่อไปนะคะ เราก็จะตกแต่งนะคะ
ตกแต่ง นี่ ไส้กรอก นี่ ปูอัด นี่นะคะ เราก็จะตกแต่งเนาะ ตกแต่ง ตกแต่งตกแต่ง
อือฮึ
ตกแต่ง ตกแต่งนะคะ
แล้วเราก็ใส่ชีสนะคะทุกคน
ชีส มีชีสด้วยนะคะ นี่ น่ากินเลยใช่ไหมคะทุกคน น่ากินมาก
ใส่ชีสนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็โรยผงอะไรนะคะน้องใบตอง
โรยผง
อาริกาโน่นะ
ออริกาโน่
อืม ตอนนี้นะคะแม่รถก็เอามาใส่จานนะคะทุกคนยังคือชีสอะค่ะ พอเข้ากระทะไปชีสมันยังไม่ละลายนะคะ เพราะว่าข้างล่างมันแม่รถกลัวมันจะไหม้ซะก่อนนะ แม่รถก็เลยใช้วิธีมาเข้าไมโครเวฟดีกว่าค่ะ
มันเข้าไมโครเวฟ
อ่า ตอนนี้ใส่ชีสเพิ่มไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องใบตองโรยซอสเลยค่ะ
โรยซอส
โรยเลยค่ะ ปึ๊บ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไมโครเวฟเพื่อให้ชีสละลายนะคะ
โรยเลย นี่ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนั่นเองชีสเยิ้มมาก
ชีสเยิ้มๆเลยเนาะ อ่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแม่รสจะเอาใส่ไว้ที่เขียงนะคะ เพื่อหั่นนะ ที่จริงหั่นในถ้วยนี้ก็ได้นะ แต่แม่รสจะใส่ที่เขียงนะคะ
ค่ะ
โอเค
โอ้ แล้วก็จะค่อยๆเทลงไป
อื้อหื อ
นี่ เป็นไง
สวยงาม
ชาสวยงาม
อ่า ต่อไปนะคะ แม่รสก็จะหั่นนะคะ
หั่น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 
อ๋อ หั่นแบบพิซซ่า
หั่นให้เหมือนพิซซ่าเลยจินตนาการว่าอันนี้มันคือพิซซ่าเนาะ
อ่าฮะ ใช่ อันนี้หั่นสี่นะคะ
แต่เราก็จะทำพิซซ่าจริงๆแหละ
หั่นกี่ชิ้นดีน้องใบตอง แปด
พิซซ่า อ่า พิซซ่ามันมีแปดชิ้นก็แปดนั่นแหละนะ มาดูกันว่าพิซซ่ามาม่าของเราวันนี้จะอร่อยหรือเปล่านะคะ
อืม เป็นยังไงคะ
โว
น่ากินไหมน้องตอ้ง
น่ากินมาก
อ่า เดี๋ยวแม่จะให้น้องใบตองชิมนะคะ ชิ้นไหนดี
ชิม
ชิ้นนี้ไหมคะ
อ่าฮะ โอเค
โหชีสเยิ้มๆเลยค่ะทุกคน ดูนี่
ว้า
อุ้ยชีสเยิ้มชีสเยิ้ม
วทุกคน
ชีสเยิ้ม โอ้ชีสไหล
ว้าว ไปเร็วนะคะ
อืม
นี่สวยมาก
โอเค
ว้าว
มาให้
ถึงเวลาขั้นตอนอันสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือการแทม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 การชิมนั่นเอง มาดูกันว่าเมนูพิซซ่ามาม่าของเราวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะ
นะคะ ก็ชีสเยอะมากนะคะทุกคน
ชีสแบบเยอะมาก
อ่า น้องใบตอง ยังร้อนนะคะ ต้องใช้ช้อนตักก่อนนะคะ
ค่ะ เป่าเยอะๆเลย เพราะมันเพิ่งออกจากเตามาร้อนๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ไมโครเวฟนะนะ
อือหือ เป่า ไม่ต้องเป่าก่อนนะคะ แม่เราจะพาดูด้านในนะ อ่ะ กินแล้วเหรอคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
<laughs> นี่นะ
ร้อนไหมคะ
นี่ก็ร้อนแหละ
โอเค อื้อหือ
อืม
เคี้ยวก่อนนะคะ เคี้ยวก่อน เป็นไง
อร่อย
อร่อยจริงเปล่า งั้นหนูหั่นให้แม่ดู ให้แม่ชิม ไม่ใช่ให้แม่ดู ให้แม่ชิม นะ ให้แม่ชิมคำหนึ่งนะคะ
เอาคำนี้ไปเลย
อืม
มันอร่อยจริง
อืม
อันแรกที่ที่อันแรกที่รู้รสก็คือชีส
อืม อืม มีความฟิน
อร่อย
อืม อร่อยจริง อร่อยจริงค่ะทุกคน
อืม อืม
อืม อร่อยอ่ะ
อืมคืออร่อยมากค่ะ อืม
ร้อนไหมคะ
อืม
น้องใบตองกินคำโตเลยอะ ทุกคนแม่เราจะบอกให้นะคะ ไปทำดูนะคะนี่สุดยอดมากๆเลยนะคะ สุดยอดแม่น้องตอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้น้องใบตองเคี้ยวก่อนนะคะทุกคน
อืม
นี่แม่เราน่ากินจริงแล้วชีสแบบว่าเยอะมากทุกคนดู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 เนี่ย แล้วทำไม่ยากเลยนะคะ นี่ไม่ต้องสั่งพิซซ่ากินเลยเนาะทำเองเลยเส้นมาม่าอร่อยอยู่แล้วใครๆก็ชอบกินมาม่าใช่ไหมคะน้องตอง
นี่เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกัน
โอ้โห
นี่นะเราจะกินชีสที่ นี่มาเลย อืม
มีความยืดนะคะ
อืม อร่อย กินชีสนี้บ้าง อืม
อร่
อร่
อย
อย อืม มันอร่อยจริงค่ะทุกคน อืม อืม เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆลองเอาเมนูพิซซ่ามาม่าลองไปเอาไปทำดูนะคะง่ายมากมีส่วนประกอบสี่อย่างเองน้อยมากนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะแต่ว่าเพื่อนๆต้องให้พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนเนี่ยช่วยนะคะเพราะมันต้องแบบมีความร้อนเนาะเด็กอย่างน้องใบตองก็ทำไม่ได้นะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะสำหรับคลิปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย ขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ อืมอร่อยมากอร่อยจริงๆไม่ได้โม้นะครับ อืม อืม